ฝนตกแล้วนะเพื่อนๆ ตกก็พอดีเย็นสบาย แต่ว่าฟ้าแฮง ยายจ๋ามาแอบอยู่ในรถ บ่มักเสียงฟ้าฮ้อง ฝนตกแรง ฟ้าเหลื่อม ตกแบบ ตกเย็นแบบสบายเลย แต่ว่าเสียงฟ้าดังนะคะ ตกเย็นสบายมากๆ เลยเด้อเพื่อนๆ ตกแฮงอยู่เด้อเพื่อนๆ ตกแฮงอยู่ โอ้ ฝนตกแรงอยู่นะจ๊ะ ฟ้าเหลื่อมแป๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแป๊บปั๊บเลย